คนวันพุธนะคะเป็นเจ้านาคาแห่งการนอน <laughs> วันพุธ คนวันพุธนะคุณสามารถมีเรื่องเล่าคุยกับเขาได้ตลอด24ชั่วโมงเพราะคุณจะคุยแค่2นาทีที่เหลือก็จะหลับใส่คุณค่ะเพราะวันพุธบอกเลยนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเวลา ของการพักผ่อนหย่อนใจค่ะชอบนอนค่ะ นอนเป็นชีวิตจิตใจไม่รู้เป็นอะไรกับการนอนหัวถึงหมอนเมื่อไหร่หลับค่ะ หลับเลยค่ะเครียดอะไรเรื่อง toxic อะไรทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะคุณหลับใจค่ะหายเครียดด้วยการพักผ่อนด้วยการนอน <laughs> เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยนะเช้าวันนี้แต่คนวันพุธเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบแบบว่าดูแล take care คนรอบข้างให้มีความสุขและเป็นคนที่เอาใจคนอื่นเก่งมากเป็นนักพูดอ่ะเป็นคนที่พูดเก่งอ่ะพูดได้ทั้งวันมีเรื่องเล่าตลอด24ชั่วโมงค่ะ ตอนที่คุณไม่สนิทกับเขาเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่หยิ่งๆในสายตาคุณนะแต่ถ้าคุณได้สนิทกับคนวันพุธกลางวันเมื่อไหร่นะฉันบอกเลยว่าเขาจะเป็นนักอะไรนะนักพูดเคลื่อนที่อ่ะ พูดไม่หยุดค่ะได้พูดแล้วพูดไม่หยุดกับพูดทั้งวันค่ะพูดจนคุณแบบว่าโหกูเบื่อมากเลยเมื่อไหร่มันจะหยุดพูดสักทีเนี่ย <laughs> พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆได้ทุกวันเล่นมุกตลก5 บาท 10 บาทได้เก่งมากนะ ความรักของคนวันพุธช่วงนี้อ่ะขอดูหน่อยค่ะวันพุธกลางวันความรักของคุณเป็นยังไงบ้างเห็นไหมคะสีเขียวด้วยไพ่ก็สีเขียวดูสีเอาหัวใจคุณขนาดไหนขอก่อนอื่นเลยโฆษณานะคะน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนใช้แล้วผัวเปยันคฤหาสน์นะคะใครอยากให้ผัวเปคฤหาสน์ใครอยากให้ผัวเปรถเบนซ์เสิร์ฟรถเบนซ์ถึงหน้าบ้านก็ต้องบูชาน้ำหอมพ่อขุนแผนของแม่หมอนะขวดละ299ส่งฟรีค่ะ <laughs> ใครสนใจนะคะหัวเราะอร่อยมากเลยค่ะใครสนใจน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนผัวเปคฤหาสน์นะคะทักไลน์หลังบ้านนะ มาจับจองกันได้เลยนะจำนวนจำกัดแล้วตอนนี้เหลือน้อยลงทุกวันแล้วนะคะขายดิบขายดีมากใช้แล้วผัวเปค่ะใช้แล้วมือที่3พ่ายแพ้นะคะแล้วก็ใช้แล้วมีเสน่ห์นะเมตตาต่อเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามเห็นแล้วก็จะกลืนกินค่ะโอเคค่ะแม่หมอเข้าเรื่องค่ะ อ่ะเดี๋ยวถ้าเราพูดเรื่องน้ำหอมน่าจะหมดคลิปอะค่ะอ่ะต่อกันเลยค่ะ ความรักของคนวันพุธกลางวันเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูซิเป็นไงบ้างคะช่วงเวลานี้ ว้ายช่วงนี้คนรักดูแล take care คุณดีมากเลยอ่ะบางคนบอกว่าแม่หมอหนูเพิ่งอกหักค่ะเอ้า <laughs> มี3ดาบด้วย หนูค่อนข้างไม่สบายใจค่ะหนูต้องมา worry ค่ะว่าจะเลือกคนไหนดีเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาของเนื้อหอมค่ะกลุ่มกลิ่มมากเลยค่ะเพราะว่าคนเข้าหาคุณเยอะเกินจนคุณเลือกไม่ถูกอ่ะเนี่ย คุณไม่ได้เป็นตัวเลือกเขานะ แต่คนที่เข้ามาจีบคุณอ่ะ คนเหล่านั้นกำลังเป็นตัวเลือกของคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของการกอบโกยเรื่องเสน่ห์นะเมตตา คนมารักมาตูมคุณเยอะอะไม่ต่างเลยกับคนวันจันทร์เลยอะนะพุธกลางวันคนจะเข้าอุปถัมภ์คุณนะ คุณมีเกณฑ์จะได้คนรักที่เข้าอุปถัมภ์มาเลี้ยงดูคุณ มาเปย์คุณ นะ จากที่ว่าคุณเครียดเรื่องการเงิน คนรักจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ดีค่ะ จึ้งมากเลยอะ ดวงของ อะไรนะ อุปถัมภ์อะมาเลยอะคนรักอุปถัมภ์น่ะ ช่วงนี้คือช่วงเวลาของการพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวค่ะ ไปนั่นไปนี่นะคะ ด้วยกันกับครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยว ด้วยกันกับคนรัก มีเวลาให้กับคนรักมากขึ้น เป็นช่วงเวลาของความรัก ช่วงนี้คือช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกของคนวันพุธค่ะ พุธกลางวันโชคดีมากเลยอ่ะแม่หมอเห็นถึงความอบอุ่น ความแบบว่าได้ทำอะไร energy ของความสมหวัง นะ คุณรักใครชอบใครช่วงนี้คือช่วงเวลาของความสมหวัง คือเขาชอบคุณ คุณชอบใครเขาก็ชอบคุณนะ และมีแนวโน้มที่คุณจะได้สละโสดนะคะ ได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่คุณแอบรักแอบชอบ คนมีคู่มีเกณฑ์จะได้ลงหลักปักฐาน ได้ทำอะไรที่เป็นครอบครัวด้วยกันนะ โอ้ยดีมากเลยอ่ะ ทำไมมันดีด้าขนาดนี้ล่ะคะ คนวันพุธ คนวันพุธขาไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ในเรื่องของคนอิจฉาตาร้อนอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวพลังงานพวก ศัตรูหมู่มารอะไรแบบเนี้ย มันจะแพ้ภัยตัวมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ใครอยากนินทาคุณปล่อยไปเลยค่ะ คุณหลับใส่เขาเลย รับรองค่ะปัญหาพวกนั้นจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณหลับใส่เขาเลย แม่หมอเชื่อว่าเราจะหลับใส่แน่นอน เพราะ <laughs> ไม่สนใจโลกค่ะ กูจะนอน เหมือนยักษ์เลยอะนะ แล้วคนวันพุธเนี่ย เทวดาจะส่งคุณค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆ อย่าลืมว่าเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาลงมาเกิดกันเยอะ เทวดานางฟ้าเกิดวันพุธกลางวันเยอะ เยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมปฏิบัติเยอะๆ ยิ่งเราปฏิบัติดี ไม่ใช่ส่งผลในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ แต่ส่งผลในเรื่องของการงานการเงินอีกด้วย ให้ศัตรูมารแพ้ภัยตัวเขาเองนะ คุณสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เขาดูแลคุ้มครองคุณอยู่และปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ค่ะนะ นี่คือคำแนะนำของไพ่ โอ้โห การงานจะมีความมั่นคงด้วย เรื่องของความรักได้เกิดความมั่นคงได้สร้างบ้าน ได้ซื้ออะไรทรัพย์สินอะไรใหม่ๆด้วยกัน คนรักจะอกเอาใจคุณเป็นอย่างดี แล้วก็เปย์คุณค่ะ อย่าลืมนะ น้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนผัวเปย์คฤหาสน์นะคะ ใครสนใจก็ 299 ทักไลน์หลังบ้านมาบูชาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะหาว่าทุกคนรู้สึกว่าชอบการทำนายทายทักของแม่หมอมากๆ FC แม่ยกพ่อยกของแม่หมอทุกคนที่น่ารักของแม่หมอทุกๆคนนะคะ สามารถเป็นกำลังใจแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลย เพราะแม่หมออยากสร้างองค์ปู่องค์ย่าพญานาคในสำนักของแม่หมอ แม่หมออยากสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นพญานาคคู่รัก ในสำนักของแม่หมอจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในเรื่องของความรัก ให้เราได้เจอคู่บุญคู่บารมี ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม แล้วยังเสริมดวงเรื่องของความรักโดยตรง และพญานาคเนี่ยเป็นตัวแทนของ ความร่ำรวยโภคทรัพย์ เพราะว่าพญานาคเป็นนาคาแห่งเจ้านาคสมบัติที่มี เยอะมหาศาลมากๆนะ เพราะฉะนั้นใครบูชาพญานาคเนี่ยเรามีความเชื่อเลยว่าคุณจะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะคะ และอย่าลืมทักไลน์หลังบ้านมารับวอลเปเปอร์สายมูฟรีๆพร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางไลน์กับแม่หมอได้เลยนะคะ